สวัสดีครับทุกคนก็ เราติดโควิด อาการอ่ะมันมีตั้งแต่ช่วง 3 วันที่แล้วแล้วว่า มันมีอาการเพลียไม่สบายตัวแล้วมันก็ป่วยมีไข้นิดนึงแล้วก็เจ็บคอก็ไปซื้อ Propolis มาฉีดคอใช่ไหมแล้วก็ นอนพักจนวันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่ามันยังมีความเจ็บคออยู่ ก็น้องอีกคน ที่เป็น พระบวชใหม่เนี่ยเขาก็เลยไปตรวจ ซื้อ ATK มาตรวจซึ่งพบว่าติด ซึ่งตอนนั้นเราก็ฉันเพลอยู่นะทุกคนก็ ยังไงอะก็มีความไม่ตกใจหรอกเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าอาการมันแบบเข้าข่ายมากแต่ว่า คิดว่าไม่นานก็หายก็เลยไม่ได้ตรวจแต่สรุปว่าก็มีคนตรวจแล้วก็เจอก็เลย ต้องตรวจกันทุกคนเลยที่อยู่ในชั้นเรานะทุกคนแล้วก็ ผลสรุปว่าตอนนี้ที่ชั้นเราที่มีคนอยู่ประมาณ3คนเนี่ยก็ติดกันหมดทุกคนแล้วก็มีชั้น2ด้วยที่อยู่กัน 4-5 คนก็ติดไปแล้ว2คน ที่เหลือก็ไม่ติดบ้างแล้วก็ไปเที่ยวบ้างแล้ว ก็คือ เจ้าอาวาสให้เรากักตัวประมาณ10วันนะทุกคนก็ ไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนต่อจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ได้ตรวจ ATK ให้คนอื่นแล้วก็ให้ตัวเองด้วยซึ่งพบว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะตรวจ ATK เพราะว่ามันจมูกมันก็มีรูเดียวอ่ะแล้วเราก็ผ่านตามาบ้างว่าจะต้องตรวจ ให้เข้าไปตรงๆไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ยากเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้อาการของเราอ่ะไม่ได้มีอะไรมากเลยทุกคนก็อาการเบื้องต้นนะก็จะมีเจ็บคอไม่มีไข้มึนหัวนิดหน่อยแบบว่ามันต้องการการพักผ่อนมันต้องการการนอนเพื่อให้แบบว่าร่างกายพักผ่อน ก็จะมีไข้มีเจ็บคอนิดหน่อยแล้วก็ โอเค นี่คือแผนของเราครับทุกคน เพื่อให้เห็นเป็นภาพมากขึ้นนะทุกคนแล้วก็จะมี แผน to do ไว้ ประมาณนี้นะทุกคน ก็ มื้อเย็นนะครับเราฉันไปแล้วแล้วก็ฉันฟ้าทะลายโจรไป 3 เม็ดก็ มัน500 มิลลิกรัมอ่ะใช่ป่ะประมาณนั้นแล้วก็ อันนี้เป็นน้ำขิงที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับต้มให้ฉัน เดี๋ยวจะดูสรรพคุณก่อนว่ามันยังไงบ้างแต่ว่า เรียวดิ จะจิบระวังวันนะ เลียวมาก ขม โอ้โห ถ้ากินหมดคือต้องร้องขอชีวิต ทุกคน เราอยากหายแล้ว <laughs> เพิ่งเป็นวันแรก
จาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิ
ยาแผนโบราณ ไม่เอาน่ากลัว เช้านี้เราก็ ฉันโจ๊ก
บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ผลตอบแทนเป็นตัวเงินที่แบบมากมายอะไรไงแต่มันได้ความสุขทางใจ
เป็น วันแรก ที่ไม่ได้บิณฑบาตเลย แค่คิดก็เศร้าแล้วอะทุกคนไม่ได้ไปบิณฑบาต คิดถึงโยมอะ โอเคเรารีบฉันแล้วก็จะฉันยา
ฮะวางไว้ตรงไหนได้
วางได้เลย นี่
รักก็รักหรอก รักก็รักหรอกแต่ว่าต้องระยะรักษาระยะห่างก่อน
<laughs>
นะ นี่คุณติ๊กเขาถวายมาคุณติ๊ก
มีโยมมาเยี่ยม พร้อมกับน้ำ2แพ็ค และลูกชิ้นทอด <laughs> ซึ่งก็คือเจ็บคออยู่นะทุกคน แต่ว่า ไม่รู้จะกินอะไรก็เลยสั่งไว้ อัปเดตครับ วันที่2 วันที่3 วันที่3 ก็ ถึงการกักตัวโควิดนะทุกคน ก็เมื่อคืนสลบไปตั้งแต่3ทุ่ม เมื่อวานไม่ได้อัปเดตอะไรเลย เพราะว่าเหนื่อยมาก แบบว่ามันเพลียมากเลยอะ แล้วก็ วันนี้เสียงดีขึ้นนะ รู้สึกว่า ไอบ้าง ตื่นมาก็ไอ แล้วก็เล่นโยคะไปเบาๆ ก็ยังไออยู่ แต่ว่า มันไม่ปวดหัวแล้ว แล้วก็เมื่อคืนก็คือไม่มีไข้ ไม่มีเหงื่อออกมาเลย เช้านี้ตื่นมาตัวแห้งทุกคน แล้วก็มีแรงไปขัดห้องน้ำต่อ ล้างห้องน้ำต่อเมื่อกี้ แล้วก็ สบายๆ รู้สึกว่า ใกล้หายแล้วแหละ
อัตตาอัภวิสนยิทังสัญญาอาคาทายสังวัตยละเอทะจะสัญญายะเอวะเมสัญญาโหตุเอวะเม
กิจกรรมยามว่างก็คือไม่นอนก็เล่นกับหมา แต่ โอเคครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นๆนะทุกคน ก็ฉันมื้อเย็นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาฉันยากันต่อทุกคน ยาที่กินเนี่ยก็จะกินเป็นตามอาการนะ ไม่รู้เขาจัดมาให้ รวมๆแล้วก็เยอะอยู่ 2 4 5 เม็ด <coughs>
น้องออกไม่ได้ต้องจ่ายค่าห้อง ไม่มีเงินก็เลยบอกว่างั้นเงินเดือนออก
ชาติไทยทวีไม่ใช่ชโย ข้าวเฝ้า และอาหาร ตก ทุกคนนี่คือผลประกอบการของเรานะครับ จาก ที่เราสร้างฟาร์มมาได้ 4 วันแล้วป่ะ 3-4 วันละ ดูดิ อันนี้ก็จะคือเป็นแกน ก็จะมีฟาร์ม มีข้าวโพด มีสตรอเบอรี่ มีเมล็ดข้าว แล้วก็จะมีแพะนะฮะ แล้วก็จะมีน้องวัวปั๊มเพื่อเอานม แล้วก็จะมีบ้าน station ของเรา แล้วไม่มีไอ ไม่มีไข้ ไม่มีเจ็บคอละ แล้วก็ ปวดหัวไหมก็ปวดนะ คือมันต้องการการพักผ่อนอีกประมาณนึงแหละ พรุ่งนี้ว่าจะลองตรวจ ATK อีกรอบดูว่า มันจะหายหรือยังนะทุกคนก็ โอ้ยเหี้ย โอ๊ย โคตรไวอะ
เต็มทีกี่วันแล้วอะ3 วัน 3 วันยังไม่ได้
4-5 วันแล้วป่ะ
เฮ้ย
ทุกคนนี่คือ ผ่านไปประมาณ2 นาทีนะแล้วมันก็ขึ้นจางๆอยู่ แสดงว่าเรายังไม่หายอะดิ โอ้ดีใจด้วยว่าหายแล้ว สรุปก็คือยังไม่หายนะ รออีกสักประมาณ3 วันค่อยมาตรวจใหม่ ถ่ายคลิปพระทำความดี ถ่ายคลิปพระทำความดีไง ต้องบอกให้โลกรู้ Good morning ครับทุกคน วันนี้ ตื่นสายที่สุดในชีวิตตั้งแต่บวชมา <laughs> วันนี้ตื่นสายมากก็ ปกติอะตอนเป็นโควิดใช่ป่ะ ตอนนี้ยังเป็นอยู่ ตื่นประมาณ ปกติเลยตื่นตี 4:40แล้วก็ตื่นมา อะไรแต่เล่นโยคะบ้างอะไรบ้างแล้วก็ แต่วันเนี้ย ปิดนาฬิกาปลุกเลยอะก็คือตื่นอีกทีก็คือ 6:30 คนมันสายมากนะสำหรับเราอะ แต่ว่าสบาย สบายมากเป็นครั้งแรกที่ตื่นมาแล้วเห็นแสงแดดอะทุกคน ไม่เคยเลยไม่เคยเห็นแสงแดด แต่เราว่ามันก็ยังเช้าอยู่นะเพราะว่าถ้าสายจริงก็ประมาณ8 โมงป่ะ อันนี้ 6:30มันก็มีแสงแล้วอะ นี่ทุกคนมุ้งยังไม่เอาออกเลย คิดถึงน้ำตาลน่ะน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล นี่คืออาหารเย็นของเรานะครับทุกคนเป็นสุกี้แล้วก็ ไก่ เฟรนช์ฟราย
ตถาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ
เหมือนสำรวจโพรงจมูกเลยอะ แต่ว่าคงต้องรอแป๊บนึงอะเพราะว่าวันมะรืนวานอะตรวจไป กว่าจะ คือตัว C มันขึ้นก่อนแต่ว่าตัว T อะมันจางๆมาตามหลังประมาณ 2-3 นาทีค่อยตาม เราจะมาดูกันว่าตัว T จะขึ้นไหม อย่าขึ้นเลยนะห้ามขึ้นนะ เฮ้ย ตอนนั้นคือแบบดีใจเกิน โอเค ติดต่อกรมปศุสัตว์ก่อน แจ้งที่กรมการแพทย์แห่งวัดป้อมแก้วก่อนว่าเราหายแล้ว แต่เอาจริงๆก็กลัวติดอีกนะเพราะว่ามีข่าวมาว่าไม่ใช่มีข่าวหรอกก็เห็นข่าวนั่นแหละว่ามีคนหลายคนอะที่ติดโควิด แบบในระยะเวลา1 เดือน ซึ่งแบบโหน่ากลัวมาก เดี๋ยวไปบอกก่อน
กราฟิก พอดแคสต์ แคปชั่นต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ
คอนเทนต์
ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกรูปแบบคอนเทนต์นะคะ ใช้ได้ตามหลากหลายจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้นะคะ เพราะว่าคอนเทนต์แต่ละอย่างเนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้ว
ใครเป็นคนสั่งเค้กมาให้เราอ่ะ เค้กออนไลน์ Happy Birthday หลวงเพื่อน ทุกคนนี่คือของขวัญวันเกิดเรา ก็คือมีนางฟ้าใจดีส่งของ Happy Birthday มาให้ครับ คือเขาอะโอ้ยโคตรเท่อะ Happy Birthday หลวงเพื่อน นี่โคตรเท่ เป็นไง ขอบคุณนะครับ เกตกับมินนะ ขอให้มีความสุขเช่นกันนะทุกคน เฮ้ย เกตกับมิน ขอให้เกตกับมินมีความสุขเช่นกันนะ ขอให้เกตกับมินสวยๆรวยๆ และขอให้พรที่ให้หลวงเพื่อนมาเนี่ย สมหวังกลับไปร้อยๆเท่าพันเท่าเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน เอ้า